รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
ต้นกำเนิดเรื่องราวของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่คนไทยเคารพนับถือมาช้านาน เรื่องราวของวัตถุศักดิ์สิทธิ์คู่บารมีหลวงปู่ทวด และความงดงามของสถาปัตยกรรมเก่าแก่ แหล่งมรดกล้ำค่า ร่องรอยประวัติศาสตร์ของเมืองสทิงปุระ นี่คือศาสนสถานที่ช่วงชีวิตหนึ่งต้องมาเยือนสักครั้ง ที่วัดพะโคะ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา
ครับก็ขอเจริญพร คณะพุทธบริษัททุกท่านณตอนนี้ เราอยู่ที่วัดพะโคะหรือว่าวัดราชประดิษฐาน ซึ่ง เป็นวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจทางพระพุทธศาสนา ของพุทธบริษัทในคาบสมุทรสทิงพระหรือว่าภาคใต้แห่งนี้ วัดพะโคะแห่งนี้ได้รับ ความสนใจหรือเป็นวัดที่เก่าแก่ทางพระพุทธศาสนา ทางภาคใต้ซึ่งชาวพุทธให้ความสนใจทั้ง ชาวไทยและชาวต่างประเทศอย่างเช่นมาเลเซียเป็นต้น วัดพะโคะนั้น ตามที่มีการบันทึก แล้วก็ความเชื่อว่ามี การสร้างวัดนะตั้งแต่พ.ศ. 500 แต่ได้ บันทึกไว้ และได้รับวิสุงคามสีมาก็คือได้รับยกเป็นวัดในพ.ศ. หรือพุทธศักราช 840 หลายปีถัดมาก็มีการบูรณะ วัดแล้วก็ประกอบด้วยวัดพะโคะนั้นตั้งอยู่ใกล้หรือว่า ตั้งอยู่ห่างจาก ทะเลอ่าวไทยเนี่ยไม่มากในสมัยก่อนนั้นก็จะมีการปล้นสะดมของโจรสลัดมาลายูได้มาปล้นแล้วก็มาลอกเอาทองในองค์พระและองค์หรือว่าองค์เจดีย์ ในปีพุทธศักราช 2057 ถึง 2111 เนี่ย เป็นปีที่เจ้าพระยาธรรมรงกษัตริย์หรือว่า พระยาธรรมลังคันเนี่ยเจ้าเมืองสทิงปุระ หรือว่าเป็นเมืองพาราณสีในสมัยก่อนนั้นนะครับได้บูรณะ วัดพะโคะและสถาปนาขึ้นนะจึงเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าเป็นวัดราชประดิษฐาน ตามจริงแล้วชื่อวัดพะโคะนั้น ได้ชื่อมาจากพระนอนนะครับหรือว่าพระพุทธไสยญาติ ในสมัยก่อนน่ะ พระนอนนั้นชื่อว่าพระพุทธโคตมะนะครับตั้งชื่อให้ตามวัด พอการเวลาผ่านไป ภาษาใต้เนี่ยเป็นภาษาที่พูดไวก็เลยเพี้ยนจนมาเป็นวัดพะโคะปัจจุบัน นะแล้วก็ในปีพุทธศักราช 2148 เนี่ยเป็นปีที่วัดพะโคะ รุ่งเรืองที่สุดในคาบสมุทรสทิงพระแห่งนี้เพราะว่าได้รับการ บูรณะโดยสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์นั่นก็คือ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่ท่านได้ขอพระราชทานช่างจากสมเด็จ พระเอกาทศรสคือปลายสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเองได้บูรณะ พระเจดีย์ให้สูงขึ้น แล้วก็มี ยอดเบญจโลหะ ได้ถวายอันนี้คือเป็นยอดเบญจโลหะถวายจากสมเด็จพระเอกาทศรสนะครับ วัดพะโคะจึงได้ มีความเป็นไปเป็นมาตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ เจริญพร
มีตำนานเล่าขานที่วัดพะโคะว่า วันหนึ่งมีโจรสลัดแล่นเรือเลียบมาตามฝั่ง เห็นสมเด็จพระโคะหรือหลวงปู่ทวดเดินอยู่ ซึ่งมองดูแล้วแปลกกว่าคนทั่วไป จึงใคร่อยากลองดีจับสมเด็จพระโคะขึ้นเรือ เมื่อเรือแล่นมาได้เพียงสักครู่ก็เกิดเหตุเรือแล่นต่อไปไม่ได้ ต้องจอดอยู่กลางทะเลหลายวัน จนในที่สุดเมื่อน้ำจืดบนเรือหมดลง สมเด็จพระโคะเกิดความสงสาร จึงเอาเท้าซ้ายแช่ลงในน้ำทะเล และทันใดน้ำทะเลก็พลันกลายเป็นน้ำจืด จึงเป็นที่มาของตำนานหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนั่นเองค่ะ
ครับก็เจริญพรขณะนี้เราอยู่ที่วัดพะโคะอาตมาภาพจะได้ บรรยายถึง ศิลปะหรือว่า ศาสนสถานที่เก่าแก่ที่สุดของวัดเรียงตามลำดับนะครับโดยจะมีประมาณ 3-4 สถานที่ ที่แรกที่เราหรือว่าอาตมายืนอยู่นี่ก็คือใต้ฐานของพระสุวรรณมาริกาเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุพระเจดีย์องค์นี้เนี่ยมีการบูรณะอยู่หลายครั้งแล้วก็เป็นพระเจดีย์ที่เก่าแก่ที่สุดเพราะว่าตั้งมาตั้งแต่ อาจจะตั้งแต่พ.ศ. 840 คือพุทธศักราช 840 นั่นเองเป็นปีที่ยกหรือว่าปีที่ถวายเขตวัดนะครับแต่ว่ามีการบูรณะหรือว่าบันทึกไว้จริงๆนะ ในปีพุทธศักราช 2148 เป็นปีที่หลวงปู่ทวดท่านได้บูรณะ ยอดพระเจดีย์แล้วก็ปีต่อๆมาก็มีการบูรณะเรื่อยมาจนสูงขึ้น7 วา นะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่ เด่นเห็นเป็นสง่าทั้งสองทะเลเลย โดยจังหวัดสงขลาเนี่ยได้รับชื่อว่าเป็นทะเล เป็นเมืองสองทะเลก็คือทะเลอ่าวไทยและทะเลสาบสงขลานั่นเอง
พระสุวรรณมาลิกเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุเป็นเจดีย์สำคัญของวัดพะโคะ ซึ่งมีรูปแบบเป็นศิลปกรรมสมัยอยุธยาแบบลังกา ได้รับอิทธิพลทั้งพุทธศาสนานิกายหินยานและนิกายมหายาน ลักษณะขององค์เจดีย์เป็นงานก่ออิฐถือปูนทรงระฆัง รองรับด้วยลานประทักษิณ3ชั้น ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดใหญ่3ชั้น รอบฐานชั้นล่างสุดมีประติมากรรมปูนปั้นรูปช้างและพาลัยมุงกระเบื้องเกล็ดเต่า ด้านทิศใต้มีบันไดทางขึ้นไปยังลานประทักษิณด้านบน องค์ระฆังค่อนข้างกว้างและสั้น บัลลังก์รูปแปดเหลี่ยมเหนือบัลลังก์เป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ประทับนั่งอยู่ภายในซุ้ม ปล้องไฉนหนาและสั้น รองรับปลียอดที่มีรูปร่างเพรียวยาว เป็นเจดีย์ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่กลางวัดพะโคะ ที่ถึงแม้จะผ่านการบูรณะมาหลายต่อหลายครั้ง แต่พระสุวรรณมาลิกเจดีย์ ก็ยังคงความสวยงามไม่เปลี่ยนเลยเลยค่ะ
ส่วนที่ต่อมานั่นก็คือศาลาตัดสินคดีความศาลาตัดสินคดีความนี้เป็นศาลาที่กรมศิลป์ได้ ตั้งขึ้นแล้วก็ได้ อนุรักษ์ไว้นะครับไม่ให้บูรณะเพราะว่าเป็นศาลาที่เก่าแก่อยู่คู่มาตั้งแต่สมัยหลวงปู่ทวดท่านจำพรรษาที่วัดพะโคะก็คือ ปีพ.ศ. 2100 พ.ศ. 2150 เป็นต้นมา
ศาลาตัดสินคดีความเป็นศาลาที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา เคยใช้เป็นสถานที่ถือน้ำพิพัฒน์สัตยาแห่งเจ้าเมืองพัทลุง และเป็นสถานที่ที่ใช้ตัดสินคดีความในสมัยนั้น ต่อมาได้มีการปฏิสังขรณ์ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ให้ใช้เป็นอาคารเรียนของวัดพะโคะ จนเมื่ออาคารพังลงจึงมีการสร้างอาคารเล็กๆ คลุมพระพุทธรูปประธานประจำวิหารไว้ อย่างที่เราได้เห็นในปัจจุบัน ใกล้กับศาลาตัดสินคดีความมีหลักช้างที่มีอายุกว่า 400 ปี ซึ่งได้ปรากฏหลักฐานว่า หลักช้างนี้ได้ถูกใช้ผูกช้างศึกของเจ้าเมืองสทิงพระช่วงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา และถูกพบในปี 2537 โดยนายจรูญ กาญจนเพ็ญค่ะ
ที่ต่อมานั่นก็คือ วิหารพระนอนหรือว่าพระพุทธไสยญาติหรืออีกชื่อหนึ่งดั้งเดิมก็คือ วิหารพระพุทธโคตมะ ซึ่งเป็นพระนอน ที่ใหญ่เป็นอันดับ3ของจังหวัดสงขลานะครับที่ใหญ่ที่สุดก็คงจะเป็นวัดแหลมพ้อนั่นเองอันดับ2ก็คือ วัดหาดใหญ่ใน นะครับอันดับ3ก็คือของวัดพระโคะนี้นะได้สร้างมาพร้อมๆกันกับของวัดและอีกสถานที่หนึ่งก็คือสถานที่ วิหาร ที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทหรือว่า รอยเท้าหลวงปู่ทวดนะครับชาวบ้านเชื่อว่าเป็นรอยเท้าข้างเดียวกันที่ใช้เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับที่อยู่ในวิหารนะอาตมาจะไม่บอกนะโยมนะว่าเป็นเท้าข้างซ้ายหรือข้างขวาถ้าโยมมีโอกาสให้ มาเที่ยววัดพะโคะครับเจริญพร ครับเจริญพร คณะญาติโยม พุทธบริษัททุกท่านณตอนนี้เราอยู่ที่ วัดพะโคะสถานที่ที่อาตมา นั่งบรรยายหรือว่าอยู่ด้านหลังอาตมานี้คือสถานที่ที่บรรจุ ประดิษฐานลูกแก้วคู่บารมี ซึ่งเป็นจุดที่ พุทธศาสนิกชน ทั่วประเทศไทยทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้มาวัดพะโคะเนี่ยต้องมาสถานที่นี้อีกที่หนึ่งนั่นก็คือ มากราบลูกแก้วคู่บารมีหลวงปู่ทวด ซึ่งลูกแก้วนี้เนี่ย ตาม ที่ได้ เล่าขานกันมาและมีบันทึกไว้บ้างนั่นก็คือเป็นลูกแก้วที่พญางู จงอางใหญ่หรือว่าชาวบ้านเรียกว่างูบองหลาได้มาคาย ให้หลวงปู่ทวดในสมัยที่ท่านเป็น เด็กทารกชื่อว่าเด็กชายปูโดยมีบิดามารดาชื่อนายหูและนางจันในสมัยนั้นน่ะ นางจันได้ไปเกี่ยวข้าวแล้วก็พาลูกน้อยก็คือเด็กชายปูเนี่ยไปผูกเปไว้ที่ต้นเม่า ซึ่งสถานที่ผูกเปเนี่ยก็ห่างจากวัดพะโคะประมาณ 1.5 กิโลเมตรด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับปัจจุบันนี้ก็เป็นที่พักสงฆ์นาเปนะแล้วก็อายุของลูกแก้วเนี่ยก็คือ รุ่นราวคราวเดียว ในสมัยหลวงปู่ทวดเลยผ่านมาณปีปัจจุบันก็คือ 439 ปีเป็นปีปัจจุบันที่อายุของลูกแก้ว คู่บารมีของท่านนี้ ซึ่งในสมัยก่อนนั้น ได้มีบันทึกไว้ในปี พุทธศักราช 2148 เป็นปีที่หลวงปู่ทวดเนี่ยท่านได้ เอาหรือว่านำลูกแก้วเนี่ยบรรจุไว้ในยอดพระเจดีย์ แต่การเวลาผ่านมาเนี่ย ได้มีฟ้าผ่าเนาะเกิดฟ้าผ่าแล้วก็ทำให้ลูกแก้วเนี่ยได้ตกลงมา ในตำนาน เรื่องเล่าเขากล่าวว่ามีคนใบ้บ้าหรือว่าคนสติไม่ดีเนี่ย ได้นำ ได้เห็นลูกแก้วและจะนำกลับไปบ้านคุณโยมนะ ได้เดินทางจะออกจากวัดแล้วทีนี้ก็มี พญางูเนี่ยได้มาขวางทางไว้ คนสติใบ้บ้าเนี่ยจะ อธิษฐานเนาะก็ตามสติเขาแหละอยากจะให้ ลูกแก้วเนี่ยแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้เขาเหาะเหินเดินอากาศได้แต่ ไม่เป็นเช่นนั้นเขาก็ได้เอาหินมาทุบนะมาทุบและแตกออกเป็นเสี่ยงๆนะการเวลาต่อมาในสมัยท่านเจ้าอาวาสองค์ก่อนๆได้บูรณะ ลูกแก้วนะขึ้นด้วยการประกบนะเอายางน่าจะเป็นยางไม้นะอาตมาสันนิษฐานนะครับมาประกบ ลูกแก้วขึ้นมาณปัจจุบันจะเห็นรอยแตกของลูกแก้วนะคุณโยมนะนี่คือ ความเป็นไปเป็นมาของลูกแก้วคู่บารมีซึ่ง ญาติโยมทุกท่านจะได้ มาขอพร มากราบสักการะ วัดพระโคะเนี่ยขึ้นชื่อด้วยว่าถ้าใครมากราบสักการะขอพรนะจะยังความเจริญรุ่งเรืองให้ในชีวิตหน้าที่และการงานแต่ว่าจะมีวงเล็บนิดนึงคุณโยมถ้าใครมาขอลูกเนี่ยถ้าเป็นลูกสาวเนี่ยส่วนมากจะได้ลูกชายนะโยมเนื่องด้วยว่าหลวงปู่ทวดท่าน อยากให้ได้ลูกชายก็คือเป็นเด็กได้บวชในพระพุทธศาสนานั่นเองสำหรับไม้เท้า ก็เป็นอีก สิ่งหนึ่งที่ มีความเล่าต่อๆกันมาในสมัยการก่อนเหมือนเดิมนะโยมนั่นก็คือเป็นไม้เท้าที่หลวงปู่ทวดท่านได้ทิ้งไว้ให้กับ <coughs> วัดพะโคะนี่แหละ ในคราวที่ท่านจะได้ บรรลุหรือว่าลุหายนะครับคำว่าลุหายก็คือ หายเป็นดวงแก้วนะครับใน บันทึกที่กล่าวไว้เนี่ยมีหลายสาเหตุหลายเหตุผล <coughs> แต่ว่าที่หลักๆก็คือ มีสามเณรรูปหนึ่งนะครับชื่อว่าสามเณรบุญรอดเนี่ย ได้ตามหาพระโพธิสัตว์หรือว่าผู้เป็นอริยสงฆ์ ที่จะตอบคำถามนั่นก็คือมี ถ้าเป็นภาษาของพระก็คืออุปกะชีวกท่านได้ มอบดอกไม้ก็คือ ดอกไม้ชนิดเนี่ยจะ เกิดขึ้นหรือว่าผลิบานอยู่ในสวงสวรรค์เท่านั้น นะครับเขาเรียกว่าดอกมณฑาทิพย์ สามเณรบุญรอดเนี่ยก็ได้หาตลอดเวลาจนมาพบกับภิกษุรูปหนึ่งที่วัดพระโคะแห่งนี้สามารถตอบ ได้ว่าอ๋อดอกไม้นี้ชื่อว่าดอกมณฑาทิพย์นั่นเองแล้วก็ท่านก่อนจะลุหายได้ ฝากไม้เท้า ไว้ด้วยกับลูกแก้วซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่พุทธศาสนิกชนมาวัดพระโคะต้องมากราบไหว้นั่นเองสาธุเจริญพร ครับเจริญพรคณะพุทธบริษัททุกท่านณตอนนี้อาตมาภาพจะได้ บรรยายเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่งเป็นอาคารและสถานที่ที่ทาง พุทธบริษัทหรือว่าญาติโยมทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมได้ ภายในพิพิธภัณฑ์นั้นจะประกอบด้วย ถาวรวัตถุ และ วัตถุมงคลที่ วัดพะโคะเคยสร้าง รวมไปถึงเสนาสนะ หรือว่า ถ้วยโถโอชามเนี่ยในสมัยก่อนนั้นที่ทางชาวบ้านนะเขาเรียกว่า วัดในสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาจะศรัทธา จะรักจะหวงแหนก็เลยนำ ถ้วยโถโอชาหรือว่านำเครื่องเงินเครื่องทองเนี่ยมาถวายไว้กับวัดพะโคะแล้วแต่เจ้าอาวาสองค์ก่อนๆนู่นจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรอาจจะนำทองเหลืองมาหล่อเป็นพระอาจจะนำ ไว้เป็นที่ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ศึกษากันอันนี้ก็เป็นในส่วนของพิพิธภัณฑ์นะครับที่ทางวัดพะโคะได้จัดตั้งขึ้นซึ่ง พิพิธภัณฑ์ของวัดพะโคะปัจจุบันนี้อยู่ที่ด้านล่าง นะครับของวัดพะโคะก็คือเป็นสถานที่ที่ เป็นลิฟต์นั่นเองคุณโยมสะดวกสบายขึ้นลงวัดพะโคะนี้ สามารถขึ้นลงทางลิฟต์ได้ก่อนจะกลับก็แวะชมพิพิธภัณฑ์ได้ณปัจจุบันเนี่ยพิพิธภัณฑ์กำลังปรับปรุงรักษา แล้วก็ กำลังจะมี เขาเรียกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้และจะมีน้องๆมัคคุเทศก์ก็คือน้องวิทยากรเนี่ย จะเป็นการปั้น นักเรียนในโรงเรียนเขาเรียกว่าเป็นโรงเรียนในเครือข่ายของวัดพะโคะที่หลวงพ่อเจ้าวาดปัจจุบันน่ะสร้างอาคารไว้ให้แล้วนะครับก็คือโรงเรียนสมเด็จเจ้าพระโคะนั่นเองจะนำน้องๆส่วนนี้มาบรรยายให้โยมได้หรือว่าให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าใจความเป็นไปเป็นมาของวัดได้ดียิ่งขึ้นในส่วนที่จะบูรณะ และสร้างก็คือ ใน ตอนนี้จะ ทำให้วัดเนี่ย ปลอดภัยจากโควิดก่อนคุณโยมนะก็คืออาจจะมีการ จัดการในเรื่องของจุด คัดกรองจุดเช็คอินหรือว่า อาจจะสร้างห้องน้ำห้องสุขาเพราะว่าวัดท่องเที่ยวเนี่ยสิ่งที่เป็นหน้าตาของวัดก็คือห้องน้ำคุณโยมนะห้องน้ำห้องสุขาถ้าสบายเนี่ยใครๆก็อยากจะมาถ้าร่มรื่นใครๆก็อยากจะมาก็คือพัฒนาระบบสาธารณสุขให้โอเคให้ดีกว่านี้ถ้าวัดร่มรื่นวัดสะอาดใครๆก็อยากมาสาธุเจริญพร
สำหรับพิพิธภัณฑ์สมเด็จเจ้าพะโคะยังไม่มีกำหนดเปิดให้เข้าชมในช่วงเวลาอันใกล้นี้ เพราะยังดำเนินการปรับปรุงไม่แล้วเสร็จ แต่ในส่วนของวัดพะโคะยังคงเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะได้ตามปกติ โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด เชื่อว่าหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ผ่านพ้นไป วัดพะโคะจะกลับมาเนืองแน่นด้วยพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและต่างชาติอย่างที่เคยเป็นมา และนี่คือถิ่นกำเนิดเรื่องราวของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดในจังหวัดสงขลา ที่ช่วงชีวิตนี้ คุณควรหาโอกาสมาเยี่ยมเยียนสักครั้ง ในอำเภอสทิงพระแห่งนี้ค่ะ